5 เคล็ดลับ จัดการเงินให้ได้ผลลัพธ์ 1. ออมก่อนจ่ายออกไปเสมอ เมื่อเรามีรายรับเข้ามา ไม่ว่าจะจากช่องทางไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน หรือว่าจากการขายสินค้าต่างๆนะคะ จะออมก่อนจ่ายออกไปเสมอ ซึ่งเราก็จะออมทุกครั้งนะคะ ที่มีรายรับเข้ามา จะเป็น 1 ส่วน 2 ส่วน ตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกๆวัน การทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะทำให้เรารู้ว่า เรามีรายรับเข้ามาเท่าไหร่นะคะ และรายจ่ายมีเท่าไหร่ ถ้าหากรายจ่ายเรามากกว่ารายรับนะคะ เราจึงจำเป็นจะต้องลดค่าใช้จ่ายลง และต้องหารายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ การหารายได้เพิ่มหลายๆช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์ หรือรับส่งของ หรือทำธุรกิจที่เราถนัดได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นของเรามีอะไรบ้าง บางคนอาจจะดื่มกาแฟวันละหลายๆแก้วนะคะ ก็อาจจะลดลงให้เหลือเพียงวันละ 1 แก้วก็ได้ ตรงส่วนนั้นก็จะมีส่วนเก็บมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาข้อที่ 5 ค่ะ หยุดการสร้างหนี้ใหม่ หากมีหนี้เดิมอยู่แล้วก็พยายามปิดหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงก่อนนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยที่สูงลดลงมาตามระดับนะคะ ทั้ง 5 ข้อนะคะ ถ้าใครคิดว่าทำได้ พิมพ์มาบอกครูนกยูงหน่อยค่ะว่าทำได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ